ค่ะ น้อมกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพยิ่ง กราบคารวะครูรู้จิตอาสาทุกท่านเจริญธรรมสำนึกดี มิตรดี ญาติธรรม ทุกท่านชื่อณัชวรรณ ศรีเพชรส่องแสง อายุ 66 ปี ชื่อเล่นหมวย ชื่อทางธรรมหมายมิ่งพุทธ เป็นกำลังศึกษา อริยปัญญาตรีชั้นปีที่2ค่ะ ก็ มีเรื่องส่งการบ้าน เป็นเรื่องต่อจาก
อาหมวยอายุ ขอโทษค่ะอาหมวยขออายุค่ะขออายุแล้วก็ที่
อายุ 66 ปีค่ะ
ค่ะอยู่ที่จังหวัด
จังหวัดประจวบ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเป็น เรื่องราวที่จะส่งครั้งนี้เป็นเรื่องราวที่ว่า ต่อจาก เมื่อเดือนที่แล้วน่าจะเป็นเมื่อเดือนที่แล้ว เกี่ยวกับเรื่องที่ว่า ต้นกล้วยตายค่ะแล้วก็ปลูกต้นอะไรก็ตายอะค่ะคือว่า พื้นที่ที่แบ่งกันทำกับข้างดองข้างนึงนะคะก็ ไม่อธิบายซ้ำนะคะเพียงแต่จะพูดว่า มันก็ยังมีตายอีก ทีนี้ อาหมวยก็ พูดให้ลูกสาวฟังอีก ถึง คืออาหมวยก็ของขึ้นแล้ว <laughs> อาหมวยก็ บอกกับลูกสาวว่าให้ขายที่ดินไปซะ ค่ะทีนี้ลูกสาวเขาบอกว่า เขาทะเลาะกับสามีเขาแล้ว ค่ะ อาหมวยก็เลยหยุดกึกเลย บอกโอเค งั้นแม่ไม่ยุ่งแล้วแม่ไม่ทำแล้วหยุดแค่นี้เลิก แต่แม่ทำเท่าที่ยังค้างอยู่ยังมีค้างอยู่ก็จะทำ แล้วอาหมวยก็ คืออาหมวยก็มีการส่งการบ้านไปที่อื่นเหมือนกันนะคะของโรงเรียนของหนูนะคะแล้วก็ ท่านสัมมนาฟ้าไทยก็ให้สัมมาทิฏฐิมา ว่าเราควรจะดีใจที่ว่าเราได้ลูกสาวดี ได้ลูกสาวเป็นคนดี เราควรจะภูมิใจ ทีนี้ ก็ทำใจค่ะว่า แม่จะไม่คิดมาก มันจะตายก็ตาย แม่ทำเท่าไหร่ก็เท่านั้นแล้วก็แม่ก็จะไปดูแลเท่าที่ยังมีอยู่ ทีนี้ มันก็ยัง ก็คือไปเจออีกว่าตายอีก ต้นกล้วยอ่ะ มันอุตส่าห์ขึ้นแล้วแต่มันก็ยังตายอีกแล้วมันเน่าเลย เน่าทั้งหัวเลย อาหมวยแต่อาหมวย ก็สงบใจอยู่นะคะแล้วเขาก็มาพูด คนที่พูดนี่คือฝ่าย สามีใหม่ของดองนะคะ เขาเข้ามาพูด ทำนองว่า ดูใจว่าอาหมวยอ่ะ คิดยังไงอ่ะคำพูดของอาหมวยจะพูดอะไรออกไปนะฮะอาหมวยจับได้ว่าเขาเป็นอย่างนั้น อาหมวยก็ เขาก็พูดเป็นทำนองว่ามันแล้ง ตายหมดเลยแล้ง แล้วอาหมวยก็บอก ใช่ปลูก กล้วยหอมทองก็ตายหมดเลยปลูกมะไฟก็ตายหมดเลย ขนาดดินน่ะ หญ้ายังขึ้นไม่ไหวเลยอาหมวยก็พูดแต่พูดดีๆนะคะไม่มีประชดประชันอะไรนะคะ ก็พูดไปแค่นั้น แล้วเขาก็หลบไปหันหลังหลบไป ก็อาหมวยก็จะดูว่า ของอาหมวยจะมีอะไรตายอีกไหม เสร็จแล้ว แต่เขาก็มีการมาลดน้ำลดน้ำใช้เท้าอะไรให้อาหมวยนะคะเลยไม่ใช่ ลดน้ำ ตอนนี้ยังมีข้าวโพดอยู่ แต่อาหมวยก็ปฏิบัติกับเขา ดีมาตลอดนะคะคือเวลามีอะไรเก็บเกี่ยวได้อะมีใช้เท้าถอนได้อะก็เอาไปให้เขาหัวใหญ่ๆเลย แล้วตอนนี้ มันก็ยังมี ข้าวโพด เขาก็รดน้ำให้เราก็นึกในใจเขาก็ยังมีส่วนดีนะที่ว่าไม่ดีเราก็อย่าไปคิด คือมันก็ยังมีอย่างนี้คิดดีกับเขา แล้วทีนี้พออีกวันหนึ่งก็ไป ดูก็ไปรดน้ำอีก มันอาหมวยยังมีปลูกกะหล่ำปีอยู่เคียงๆอยู่อีก กะหล่ำปีก็ ใบไหม้ แล้วก็เหลืองที่จริงกะหล่ำปีมันงามแล้วนะโอ้โหต้นงามสวย ของขึ้นอีก อาหมวยก็เด็ดเด็ดเด็ดเวียงทิ้งเกลือนเลย แล้วทีนี้ก็นึกได้ ถอน ไปหากระถางปลูกที่บ้านแล้วก็แล้วกันตรงนี้เขาไม่ให้ทำก็ไม่ทำเลิกพอจบแค่นี้ ทำแค่ไหนก็แค่นั้น ไอ้เมล็ดพันธุ์ที่เหลือนั่นก็ไม่ต้องไปปลูกแล้วพอ แล้วก็เลยมาจัดการมาปลูกที่บ้าน ก็ถอนออกไปหมดเลยค่ะแต่ก็ยังมีอยู่ที่ว่ามันไม่สวยก็ทิ้งเอาไว้ แต่หมวยก็ยังต้องไปดูแล ข้าวโพดอยู่ทีนี้อาหมวยก็ เกิดมีโอกาสพูดให้ลูกชายฟัง ลูกชายก็บอกว่า ฟันทิ้งไปให้หมดเลย แต่อมวยก็ไม่ตามเขานะอมวยก็คิดในใจ ไม่ฟันหรอกเรา ก็เอาไว้นั่นแหละอุตส่าห์ปลูกมาแล้วเดี๋ยวเราเก็บเกี่ยวได้แล้วก็พอเลิกแค่นั้น ไม่ทำพอจบกันที แค่นี้ค่ะ ก็ เราก็จะคิดว่า แต่ก็ไม่บอกให้ลูกสาวรู้นะคะเรื่องหลังนี่ไม่ได้พูดให้ลูกสาวฟังแล้วแต่ไปพูดกับลูกชายเพราะว่าเผอิญลูกชาย คุยเรื่องอะไรก็ไม่รู้เผอิญแบบว่าธรรมดามีเรื่องอะไรก็จะพูดกับลูกชายไม่ได้เหมือนกันแต่มีเผอิญเรื่องเนี้ยพูดได้ก็เลยพูดปั๊บไปแล้วลูกชายก็แบบนี้กลับมาแต่เราก็ไม่ได้เอากับลูกชายด้วยนะคะก็ จะมาส่งกันบ้านอย่างเงี้ยค่ะว่าในเมื่อเราทำดีกับเขาหมดแล้ว แล้วก็มีเก็บเกี่ยวแล้วก็ให้ แล้วให้ดีด้วย ให้เขาก่อนด้วยแล้วตัวเองก็เอาแต่ของไม่ดี เอาที่ไม่สวยอาหมวยก็ทำใจอย่างนี้นะคะ ก็เลยอย่างนี้ก็คืออาหมวยก็ต้อง คิดว่าถ้าคบไม่ได้ก็เลิกถูกไหมคะ ขอสัมมาค่ะ สาธุ
ค่ะเอาหมวยค่ะสาธุค่ะ เออตอนนี้น่ะใจเป็นยังไงคะอาหมวย ใจเนี่ย
ตอนนี้ก็ว่ามันก็เบาเบาเยอะแต่ว่า คือจะคิดไหมอ่ะคิด จะโกรธไหม มันก็น่าจะยังมีโกรธ จะไม่โกรธคือเป็นไม่ได้คือมันก็น่าจะมีโกรธอะค่ะแต่ว่ามันก็คือเราก็คิดว่ามัน เราไม่ต่อกับเขาแล้วอ่ะพอแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเลิกค่ะ ก็จะไม่ไปอยู่ใกล้ อะไรกับเขาแล้วอ่ะ
แล้วทีนี้
ค่ะ
ใจของอาหมวยเนาะถ้าสมมติว่าเราไม่ต้องไปทำสวนตรงนั้นแล้ว ทุกข์ไหม
ทุกข์ไหมคือ มันมีคิดถึงต้นไม้คิดถึงผักเรา ทั้งที่เราไปทำเราไม่ได้สบายนะ เราต้องหอบน้ำไปอ่ะขนน้ำไปรดอ่ะ อาหมวยก็ทำได้ไปแล้วอาหมวยก็ลดไปมีความสุขขนาดขนน้ำไปอาหมวยก็มีความสุขแต่ว่าถ้าหากมันมีตรงนี้มากวนใจ อาหมวยก็เลิกดีกว่า คือเดี๋ยวถ้ายังไงทำไม่ได้ก็ไม่ทำก็เราก็เอาแค่ที่บ้านเราอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่อน อ่อนว่าถ้ามันจะ วิวาทะกันเกินไปเนาะอาหมวยก็อยู่ในส่วนของที่เราทำแล้วมันไม่มีวิวาทะก็จะดีกว่านะคะอ่อนก็เห็นด้วยค่ะที่อาหมวยถอนตัวออกมานะคะ
คือการวาจาที่มันไม่มีแต่การกระทำอ่ะมันเป็นออกมาทางการกระทำอะค่ะ
ส่วน
ทางวาจาไม่มีอะค่ะ
ทีนี้เราก็ต้องมาทำที่ใจเรานั่นแหละค่ะหมวยเพราะว่า
อืม
เราไปแก้ไขเขาไม่ได้เนาะ เราไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้เพราะเห็นละว่ามันเปลี่ยนแปลงไม่ได้แต่เราเปลี่ยนแปลงที่ใจเราแล้วก็เปลี่ยนแปลงที่การกระทำของเรานะคะหมายถึงว่าเราไม่ต้องไปทำตรงนั้นเราก็
ค่ะค่ะ
ไม่ทุกข์ใจเราสามารถที่จะทำที่บ้านเราก็ได้เท่าที่เราทำได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ต้องไปทำตรงที่แปลงนั้นนะคะ แล้วก็คิดซะว่าเราได้ชดใช้วิบากของเราเนาะ ที่
ค่ะ
ไม่ว่าเราจะไปสร้างไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่แหละแต่ว่า <laughs> ตอนนี้เราได้ชดใช้ ค่ะแล้วตอนนี้เราก็ออกมาค่ะอ่อนว่ามันก็จะไม่วิวาทกันนะคะเราก็ฝึกเป็นคนยอม อาหมวยหมวยก็ได้กำไร
ค่ะ ค่ะ
ตรงที่ว่าอาหมวยได้ยอมนะคะได้กำไรโลกุตระ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะก็มันก็จะดีกว่าที่เราจะทู้ทำไปอยู่ตรงนั้นไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าทำไปก็ทุกข์เนาะอ่อนก็เห็นว่าอาหมวยก็เคยมาส่งการบ้านตรงนี้หลายครั้งแล้ว
ค่ะ อือฮึค่ะ
ค่ะ ก็ อ่อนว่าถอนตัวออกมานี่น่าจะเป็นทางที่ดีที่สุด แล้วก็มาทำที่ใจเราเนาะทำเท่าที่เราทำได้ในส่วนทำในกระถางก็ได้ที่บ้านเรานะคะหมวยไม่ต้องไปไกลลดภาระด้วยคิดว่าลดภาระด้วยไม่ต้องไปดูแล
ค่ะ ก็คิดว่าน่าก็ถึงเวลาเราสบายแล้วมั้ง <laughs> ไม่ต้องเป็นหอบน้ำเป็นลม
ใช่ ค่ะ ค่ะวิบากหมดค่ะวิบากหมดอ่อนว่านะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะเชิญ พี่โสภาค่ะ
ค่ะพี่ก็กำลังจะแนะนำเหมือนที่น้องออนพูดเลยค่ะ <laughs> ตอนเราถ้าเราสู้เขาไม่ได้กำลังเราไม่พอพละกำลังเราไม่พอก็พลากออกมาก่อน พลากออกมาก่อน ก็ ถ้ายังมีใจ คิดถึงบรรยากาศของ ผักของอะไรที่เราไปปลูกแล้วขึ้นงามถือว่าตรงนั้นที่เราไปทำเป็นการซ้อมมือแล้วมาทำจริงที่บ้านเราดีกว่าที่เราสบายใจที่สุด ถือว่าตรงนั้นเราไปหาประสบการณ์เราไปเรียนรู้การปลูกแบบนั้นปลูกแล้วมันได้ผลยังไงต่อสู้กับ ศัตรูพืชแบบไหนต่อสู้กับการต้องรดน้ำให้ปุ๋ยอะไรยังไงเราได้ประสบการณ์แล้วเรามาทำที่บ้านเราดีกว่า ทำน้อยๆแล้วประคบประหงมหรือว่าคือใช้เวลาตรงนั้นแล้วเราก็ได้ดูใจเราไปด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งคนที่น่าจะ ทุกข์มากที่สุดก็น่าจะเป็นลูกสาวถ้าเกิดว่า อาหมวยหมวยไป มีเรื่องวิวาทะกับทางฝั่งโน้นคนที่น่าสงสารที่สุดก็คือลูกสาว เพราะเป็นคนกลาง พูดไม่ได้
ค่ะก็นึกถึงลูกสาวขึ้นมาก็หยุดเลย
ค่ะ
ก็เพื่อที่จะให้เขามีความสุขครอบครัวเขาอยู่ได้อยู่ดีค่ะ
เรา ก็พลากออกมาอยู่ในส่วนของเราก็เท่ากับเราได้ลดละนะเราได้ลดละตรงนี้แหละที่ต้องฝึกนี่คือโจทย์ที่น่าจะฝึกมากที่สุดเลยนะน้องออนนะ คือโจทย์ที่น่าฝึก จะแกร่งขึ้นน่ะจะก้าวหน้าขึ้นน่ะ คือถ้าเราผ่านจุดนี้ไปได้อย่าไปจมอยู่กับมันต้องผ่านมันไปให้ได้ อย่าไปจมต้องกล้า อะไรจะเกิดก็กล้า พลากออกมาเลยอย่างเงี้ยลองดู ถ้ายังมีแค่จิตเสียดายเสียดายผักเสียดายพืชผล แต่ถ้าเรามีตัวที่อยากจะเอาชนะเขา เราอยากจะ ยังยึดว่าเขาผิดเราถูกหรือว่าเขาถูกเราผิดยังยึดอยู่ตรงนั้นเราจะไม่จบ เราจะยังยืดเยื้อเราจะ
ค่ะ
ลองดูนะคะอันนี้ลอง
ค่ะ ก็ น่าจะเป็นตัวเสียดายอยู่ค่ะก็ไม่ได้คิดจะเอาชนะอะไร
ค่ะถ้าเสียดายก็ ฝึกเลย
ฝึก
ฝึก
ไม่ต้องเสียดาย
ใช่ค่ะ เสียดาย ก็ใกล้เคียงกันแหละ ยึดเสียดายนึกซะว่าบางทีเราไปซื้อของที่ตลาดมาเรายังได้ของมา เอายังกินไม่ได้เลยบางทีเน่าบ้างอะไรบ้างเงี้ยเราก็ยังทิ้งเลยขนาดที่เราเสียตังค์ขนาดนั้นเราเลือกแล้วขนาดนั้นอันนี้ก็เหมือนกันคิดไปหาประสบการณ์ในการปลูกผักในการนู่นนี่นั่น แล้วมาทำในที่ที่ไม่ต้องมี ปัญหากับใครสบายใจที่สุด
ค่ะ
มันว่าเนาะได้เรียนรู้ แล้วก็มันเป็นโจทย์ให้เราได้ฝึกที่จะยอมแพ้นะคะได้ลดอัตราตัวตนของเราอันนี้มันเป็นกำไรที่เราจะนำไปข้ามภพข้ามชาตินะคะอาหมวยหมวย ไอ้
ใช่
ผลผักผลไม้นี่มันปลูกได้มันปลูกที่ไหนก็ได้ค่ะ เราไม่ต้องไปเสียดายตรงนั้นแต่ ให้เห็นตรงประโยชน์สูงสุดที่เราจะได้นะคะประโยชน์สูงสุดก็คือเราได้ลดอัตราของเรานี่แหละได้ลด ไอ้ความที่ไม่ได้ดั่งใจของเรานี่แหละค่ะ เราสามารถที่จะข้ามพ้นตรงนี้ไปได้นี่มันได้ข้ามภพข้ามชาติเลยมันคุ้มค่ากว่าค่ะเราจะได้ไม่ต้องมาเจอโจทย์แบบนี้อีกในชาติต่อไปเพราะว่าชาตินี้เราทำได้แล้วไงฮะค่ะ ค่ะเป็นกำลังใจให้อาหมวยหมวยค่ะ
ค่ะ ค่ะเจริญธรรมค่ะสาธุ
หมวยลองไปอ่านบททบทวนธรรมบทที่121นะคะ
เอ่อ
โจทย์
ค่ะ
เหตุการณ์ทุกเหตุการณ์เป็นเครื่องมือฝึกจิตของเรา ให้เป็นสุขอย่างถูกต้องตามธรรม ถ้าไม่มีโจทย์ เราก็ไม่มีอะไรที่จะต้องมาแก้เพราะฉะนั้นโจทย์ทุกโจทย์ เหตุการณ์ทุกเหตุการณ์เราต้องเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ อันนี้ ที่ท่านอาจารย์กลั่นออกมาแต่ละบทแต่ละบทนี่โอ้ยมันใช้ได้กับ ทุกสถานการณ์ทุกเหตุการณ์ลองเอามาประยุกต์ใช้ดู เออก็ฟังที่อาหมวยหมวยส่งมาเหมือนที่น้องออนว่าแหละก็ดูเหมือนว่าเหตุการณ์นี้จะกินเวลาจะกินพลังงานอาหมวยไปเยอะนะ
ค่ะ ใช่
พลังงาน
ใช้พลังงาน
ค่ะ
เพราะว่าอาหมวยจะต้องไปคอยดูเอ๊ะต้นไหนของอาหมวยจะตายมั่งจะไปคอยดูค่ะก็จะเดินสำรวจดู
ใช่และใจตอนนั้นก็ ดูแล้วไม่ดูเฉยๆด้วยนะดูแล้วยังคิดไปต่างๆนานาเพ่งโทษบ้างไม่เพ่งโทษบ้างก็ไปตามภาษาอุ้ย กะหล่ำปลีดอกมันสวยๆใบมันสวยๆอยู่ทำไมอยู่ๆมันแห้งกรอบนะมีใครมาทำอะไรมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เว็บได้ไปอยู่เรื่อยแหละเพราะฉะนั้นตัดมันไปเลยค่ะลองตัดมันดูนะคะ
ค่ะ
กล้าดูเป็นกำลังใจให้ค่ะ
<chuckles> ค่ะสาธุ